ต้อง5 กรัมแล้วจมเร็วๆ เฮ้ยใหญ่เว้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย ตัวเงินแวบมาเลย โดน
หายแล้ว คนลงเรือ
หายแล้ว
ที่หายแล้ว
โดนดิครับโดนดิครับ
สาย
ไป สาย11ครับ
การ์ตูนโดนคุณเราแน่นอนตัวนี้ 100% เรื่อยๆต้องรีบสายเราเยอะ
โทฟี่โทฟี่อย่าหลุดนะอย่างเดียวอ่ะ โอเคสวัสดีครับผมวันนี้ มาตก boat ajing
โบทจริง
boat ajing ครับลงเรือไต่ลันนะครับ
มันมีคนเสี้ยนนะเนี่ยเสื้อดำๆเนี่ยนะเนี่ยคนเนี้ย
ใครเสี้ยน
เงียนนัก
เสี้ยนจัดเลย
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าลงเรือวันนี้จะแตก
อืม
หรือจะเรียบร้อยก็ไม่รู้ ดูนะครับ เปิดซิงเปิดซิง ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเรือกันแล้วครับเดี๋ยวสักพักเราจะออกไปแล้ว ตอนนี้ก็ 7:05 น.ดูว่าครึ่งวันเราจะได้กันเยอะแค่ไหนนะครับ
3 ถุงพอแล้ว
คนละถุงพอแล้วเอาเยอะขี้เกียจทำ
เรารวมกันอยู่แล้วนี่
มาแล้ว
ไปเลย
เลยแล้วครับ แดดก็ออกแล้ว ดูผลงานกันนะครับวันนี้ น้าไหว้อะไรครับ
ฮะ
ขออะไรครับ
เล่นของใหม่
<laughs> นี่ เราเข้ามาอยู่ในโป๊ะเลยนะครับ <laughs> ไม่มีปลาให้มันรู้ไป
ใครเขาเมาเรือกัน
เฮ้ย
จะอ้วกแตกมาใครเขาเมาเรือกันไม่ได้ขาย
นี่ดูสเต็ป สองคนนี้ก่อน ดูนี่ใครจะ
เฮ้ยปลาไม่กิน
ได้ก่อนกัน
<laughs>
<laughs>
เนี่ยปลาลอยอยู่บนผิวน้ำเลยนี่หว่า
ฮะ
ปลาลอยอยู่บนผิวน้ำเลย
เอา เฮ้ยอะไรเนี่ยพวกเอง
เดี๋ยวสินะ เห็นแล้ว
ผมเอาแล้วครับ แหย่ถ้ำเสือ
ระวังจะติดถ้ำเสือนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย รองเท้าหลุดนั่งอีก
อะไรอ่ะ
กินไม่ติด โอ้โหดูดิดูอุ้ยตัวใหญ่นี่หว่า เริ่มเลย
มาดิครับมาดิครับ ใครจะ ซัดก่อน เป็นฝูงเลยเว้ย
น้ำนี้ตกไงเนี่ยฮะ อะไรอ่ะ เอ้ยน้ำมาย้ายเบ็ดผมได้ไงอ่ะฮะ กินไม่ติดเว้ย กินไงวะกินไม่ติด ตัวใหญ่รู้มากเหรอ
เป็นฝูงเลย
ฮะ
เป็นฝูงเลยไม่ติดได้ไงวะ
เออแม่งโฉบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไม่ติดเฉยเลย
เคยมีคนมาแล้วนะตัวใหญ่วิ่งตามไม่กิน เป็นฝูงเลยตัวใหญ่
รู้มากดีว่ะ
ไม่เอา
ฮะ รู้มากดีว่ะ
เป็นบางวันอะ วิ่งตามเต็มเลยเอาตัวเอาตัวไม่กิน
ขึ้นมาเป็นฝูงเลยเมื่อกี้ ไลจิกต้องมาแล้ว
เนี่ยมันขึ้นตามมันมาแบบปึ๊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 บเลย หรือไม่ชอบสีนี้วะ ก่อนถ้ำเสือก่อน เดี๋ยวก็ติดถ้ำเสือ
ซาบิกิดีรออะไร
ตรวจสอบแป๊บนึงครับ เนี่ยช่องนี้ชอบมีตัวใหญ่
เนี่ย
ช่องทางเข้า
มันจากทางเข้า
โดนจัดการ
ดูดิเนี่ยหาเพื่อนคุยลงน้ำครั้งแรกเนี่ย กูเล่า <laughs> เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย ไอเสียดเหรอ
เปลี่ยนไหม
โดน
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วคนลงเรือครั้งแรกเว้ย้
ชิบหายแล ว
ชิบหายแล้ว
โดนดิครับโดนดิครับ นี่นะครับโหตัวนี้สวย แจ่มเลยนะครับนี่ micro jig ตกปลาหาเพื่อนคุย นี่จานต่ายก็โดน เหลือหนึ่งคนเนี่ยยังไงเอ้ย มาเลยเว้ย เอาแล้วเว้ย เดี๋ยวตกก่อนนะครับ ต้อง5 กรัมแล้วจมเร็วๆ เฮ้ยใหญ่เว้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย
ปลาอุ้ย <laughs> อุ้ยลงน้ำ โอ้ยเจอตึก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 เลยมันจะเติมสเต็ป
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหญ่ๆหน่อย
5 กรัมยืนพื้น อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
น้าเขาตกลูกปลา <laughs> นี่อ่ะนะนี่ตกงี้สีขนน่ะ น้าตกลูกปลาทำไม ฮะ น้าตกลูกปลาทำไมอ่ะ <laughs> ขิงแล้วขิงตันแล้ว
ไอเสียด
เปลี่ยนเหรอ
ตัวเงินแวบมาเลย เสียไหมล่ะ
เสียเตะ ตัวดี
เฮ้ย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 
เฮ้ยอาการออก
<laughs>
เฮ้ย
อาการออก
อาการออกแล้ว
เมื่อกี้ไอเสียดปะวะที่วิ่งออก
ไปนู่นเลยเหรอ
ตัวงี้ก็โอเคอยู่นะ
ย้ายหมายแล้วครับหมายนี้ พอได้ตัวนิดหน่อยยังไม่เดือดนะครับ เดี๋ยวไปดูหมายหน้า นี่ครับ มาถึงโป๊ะ ลูกที่2นะครับ ลูกนี้ จะเดือดหรือเปล่า
น้าก็แบบว่า
เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ตัวเล็กปลาผมเลยอ่ะ
ไปดีจริง
ตัวสวยๆ ที่คีบจะพัง นี่นะครับ เอ้าติดยังไงเนี่ยปลดไม่ออก เรียบร้อย <laughs> ลงพื้นไป
ดูดไม่ติด นี่ ดูดไงไม่ติดวะ ดูดไม่ติดเว้ย
ใหญ่เว้ยเฮ้ยใหญ่เว้ย โอ้ยมันเริ่มเลย
ตกให้น้าเขาดูหน่อย สัตว์เลย
โอ้
ลื่น รื่น
รองเท้าไม่มีดอกนี่ไง
มันหมดดอกแล้ว เหี้ยอุ้ยหลุดพอดี ตึ๊ก
โอ้ยตัวมันเริ่มเลยสัส ที่คีบกูอยู่ไหน อ้าวไอ้นี่ใช่ ใหญ่ไหม
ดี
นี่ไซบอสเลย ตรงนี้ดีแล้วกว่าจะกัดก็ <laughs> พักหนึ่ง โอ้ยคันแม่งลงสวยเลยเว้ย เฮ้ยคันแม่งโค้งดี ไซบอสไซบอส บอสไหม อุ้ยบอส นี่ไม่กล่าวว่าปลาจะวิ่งเข้าโป๊ะอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย หวานจ้าด เฮ้ยปลาไม่กินจริงว่ะ คันนี้ หายแดกไป
ไม่มานั้นซะเลยนะ กระตอยจิ๊กก็เอาเรื่อง เวลาเดี๋ยวน้าคนเสื้อดำเขาเก็บให้ <laughs>
เต็มยังครับจานตาย
ฮะ
เต็มถุงยังครับ
หนักแล้วเนี่ย
โอ้ยใช้ได้อยู่
หาคนมาลองเฉย
ผมคนเดียวก็30 ตัวแล้ว
นี่ครับเต็มแล้วหนึ่งถุง
หนึ่งถุงแน่นๆเลยอ่ะ
เนี่ยต้องอย่างนั้น
พูดสัก3 โลอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวลุยต่อ นี่อ่ะ หลุด จะโชว์กล้องซะหน่อย เอาครับไต่โดนกุเลานะครับ ตัวสวยเลย กุเลานะครับ นี่เรา อุ้ย ว้า
สาย
ไป สาย11ครับ
เจอแต่คุณเราแน่นอนตรงนี้100% เรื่อยๆไม่ต้องรีบสายเราเยอะ
โทฟี่โทฟี่อย่าหลุดนะอย่างเดียวอ่ะ มาแล้วมาแล้วกูเราติดตามหา โอ้ย หลุด ซะอย่างนั้น
สายตัวเล็ก
โอ้โห หลุดซะอย่างนั้น ขาดนี่หวะ เออ เฮ้ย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  อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะนะ
อุ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย
บอสเนี่ย บอสเนี่ยใช่ไหม
ใหญ่นะนี่
เฮ้ย ไอตัวนั้นเล่นนานจังวะ มันใหญ่หรือมันยังไงอ่ะ
นี่ <laughs> ดูดิ
พี่จะตก เฮ้ยนั่นก็ใหญ่เว้ย
ใหญ่
โอ้มันเริ่มเลย
บอสทั้งนั้น
ตัวเองกับปลาทูเลย ใหญ่กว่าของมึงวะเนี่ย
ใหญ่กว่า กระตอยจิก ทิ้งไว้ก่อน กระตอยจิกทำงาน
กินเหยื่อเล็ก ย้ายหมายกันนะครับ มาถึงหมายใหม่นะครับ โอ้ลูกนี้
หน้าแหลมแท่นเลย
อ๋ออยู่ตรงแหลมแท่นเลย <laughs> ดูกันนะครับว่าลูกนี้จะเจออะไรจะเจอกูเราอีกหรือเปล่าต้องแก้มือใช่ไหม
เจอ
กูเรานี่ต้องแก้มือ
<laughs> เจอฝูงมานี่ มันเลยนะเจอฝูงเนี่ย
เออ
ขอให้เจออย่างเดียว
ขอให้เจอ
มันกินอยู่แล้ว
ขอให้เจอขอให้เจอ ลองเอาคันนี้ตกดูมั่ง จะกัดไหม ตกสีขนกัน กูเราน่าจะต้องยอมไปก่อน ตัวใหญ่
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
มาอยู่เว้ย
ตัวใหญ่เลยยูเว่เนี่ย แหมหมานเหลือเกินเนาะรู้สึกเนี่ย
แล้วจะปล่อยลงไปทำไมเล่า
จะหมานอะไรเนี่ยกับมันเนี่ยฮะ
ตกสีขนกันครับ
ตกยูเว่แล้วดิกูเนี่ย
อ้าวโป๊ะนี่ครับโป๊ะนี่นา
หย่อนไกลนี่ พัดเข้าโป๊ะเดี๋ยว
โป๊ะนี่นา <laughs> อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอ้โห
หย่อนหน้าเรือพอแล้ว
เรียบร้อย
อย่าไปไกลดิไปไกลก็เรียบร้อยตึงโป๊ะเลย
ตึงโป๊ะ เล่นเป็นหัวจิกดูนะครับ
โอ้โหเนี่ยไม่เยอะได้ไงออกไปเนี่ย กูตึงโป๊ะแล้วเดี๋ยวกูตึงโป๊ะแล้วเนี่ย <laughs> นะ ตึงโป๊ะแล้ว นี่แหละอันตราย ตึงโป๊ะก็ตึงตอเนี่ย
พี่เอาหอยต้มไหม
นะ
ใจไหม
ไม่เอาครับ เอ๊ะเอาเปล่าวะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
<laughs>
นี่อดใจ ทนกินกระตอจิกไม่ไหวละสิ ฮะ
หมดเวลาแล้วเที่ยงครึ่ง ได้กันไป2 ถุงนะ ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ แต่ก็พอตึงมืออยู่
โอ้แค่2 ถุงก็ขี้เกียจทำแล้ว
ใช่แค่นี้ก็ขี้เกียจทำปลาแล้วเดี๋ยวกลับเข้าฝั่งกันแล้วครับ เป็นไงครับเซียน เป็นไงครับ ได้เรื่องไหม ได้เรื่องนะ
อยู่พอมัน
เดี๋ยวเดือนหน้าจัดใหม่โอเคเจอกันบนฝั่งครับ ถึงฝั่งแล้ว อ่ะโอเคนะครับ ผลงานโชว์หน่อยครับ2ถุงแบบแน่นๆนะ ถุงนี้ใบใหญ่
ใบใหญ่
ก็2ถุงแน่นๆ
มันมีคนได้กูเราอ่ะแล้วก็เลยไม่วุ่นเวอร์ไม่ตกสีขนเลย
กูเราขาด สีขนไม่ตกแล้วได้กูเรา ว่าแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอกินแล้ว
ขี้เกียจทำ
เยอะมาก <laughs> เนี่ยประมาณ3
เยอะเกิน
โลที่ถืออยู่อ่ะ
ตรงโน้นอีกอะ
หนักมาก ถึงมืออยู่ประมาณ2 โลได้อยู่
ใช่ 4-5 โลแหละ ขี้หมูขี้หมานะ ไปชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวมีแก้มือแน่กูเรา เดือนหน้าเดี๋ยวเจอกัน
รอกัน เจอกันใหม่
รู้เรื่อง